ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนครับผมสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินครับพี่น้อง มื้อนี้ช่างน้อยที่พามาเบิ่งบ้านครับผม บ้านน้องหิว พยาบาลฟินแลนด์เพิ่นเฮ็ดบ้านให้น้องหิวใหม่ครับผม ว่ามันสิงามส่ำใด ราคาส่ำใดครับพี่น้องที่ช่างน้อยสิพาไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องไปชมกันครับผม ไอ้ต้อยจะพามาเบิ่งบ้านครับผมบ้านคนไหนนอ
บ้านน้องหิวค่ะ
ครับบ้านน้องหิวซั่น
สร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดบ้านให้น้องหิวเนาะเพราะว่าน้องหิวอั่นเวลาอยู่ทางนอกก็เวลาคนบ่อยู่บ้านจังซี่สมมุติว่าไปออกงานออกหยังจังซี่น้องหิวก็สิอยู่ทางนอกบ่มีผู้เบิ่งเนาะค่ะเนาะบัด
ครับ โอ้แลนออกแลนเข้าแม่นบ่
แม่นแล่นออกแล่นเข้าบัดเพิ่นก็เลยสิเฮ็ดบ้านให้น้องหิวค่ะ
โอ้นี่บ้านของคุณบิ๊กว่าสร้างเฮ็ดให้
แม่น
คุณบิ๊กคุยบ้านฟินแลนด์เนาะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สั่งเฮ็ดค่ะ
นะครับคุณบิ๊กสั่งเฮ็ดบ้านให้น้องหิวไหมครับผม
สร้างมาเฮ็ดบ้าน
ครับคุณบิ๊กคุยบ้านฟินแลนด์ของเรา
แต่ว่าบ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นงบประมาณจำใดเพิ่นสร้างเฮ็ดอย่างเดียว
ครับ นี่ครับพอจานเพิ่นคุมงานหัวหน้าคุมงานนะครับนี่
นี่หัวหน้า คุมงานเพิ่น เอา
มาคุมงาน นี่ครับ ตามเพิ่นกำลังก่อเป็นห้อง เนี่ยก็อันอ้อมต้นม่วงมาครับนี่
ก็ความต้นม่วงไว้
โอ้เสียดินใส่บ้านบ้าน
ดินเขาจักหน่อย
ต่อให้มิวเหรียญน้องนอกเป็นบ่ครับนี่
แม่นต้นม่วงตรงเป็นห่ม
ครับนี่แหละครับสร้างเพิ่นสร้างไงเพิ่นสร้างกิตติมศักดิ์ ครับที่ก่อเป็นแนวอย่างดีได้พี่น้องนะ ครับ สร้างหน่อยภาพมุมบรรยากาศ รอบๆกัน บ้านน้องหิว โอ้เฮ็ดแบบดีเลยเด้อพี่น้อง
บ้านน้องหิว แต่ก่อน
นะครับ บรรยากาศ นะครับแล้วสร้างหน่อยจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ครับผม บรรยากาศทุกคนกัน
ย่างที่อยู่กับพ่อแต่
แดดแดดได้พี่น้องบรรยากาศแดดแต่ว่าร่มอยู่ครับบ่เอาไปใด
ว่าต้อง ว่าเอาไว้เก็บเก็บไว้จริงใส่อันเดียวกันนะคะ
นะครับผม
มันจังเก็บง่าย
เดี๋ยวสร้างหน่อยจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อคอยติดตามครับผม นี่ครับพี่น้องอีกก้อขึ้นก้อนเดียวได้ครับผมนี่ก้อขึ้นหนึ่งก้อนครับ แล้วก็สร้างเพิ่นว่ากติเทพื้นนี่ครับเทพื้นรอบเลยครับผมรอบทั้งสี่ด้านครับ เทพื้นบ่เป็นห้องให้อยู่ในห้องนี่ให้นางมิวแลนเล่นอยู่ในนี่นะครับเพิ่นจังบ่ออกไปข้างนอกนะครับรอบนี้ แล้วก็สิเฮ็ดห้องให้เพิ่นนอนอีกต่างหากครับผมหลังจากที่เอาที่เทพื้นแล้วนะครับซี่แพ็คเทพื้นแล้วเพิ่นก็สิเอาเฮ็ดเป็นห้องให้น้องหิว อีกห้องนึงเพื่อว่าให้เพิ่นนอนในหัน นั่งกันเว้นกันให้เพิ่นแดนเล่นน้ำหมองปูนนะครับผมเพิ่นสิเทพื้นไว้ โครงกัน บ้านน้องหิว นะครับสร้างเพิ่น สร้างใหญ่ สร้างกิตติมศักดิ์แล้วนี่ ครับ ผู้หนึ่งกลผู้หนึ่งกอ ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็แล้วพี่น้อง ครับผม บรรยากาศเดี๋ยว เพิ่นเทพื้นแล้วเดี๋ยวสร้างน้อยจะมาอัปเดตให้เบิ่ง ว่าสิงามส่ำใดพี่น้องบ้านตรงห้องมันหิว โอ้แดดคักแดดเนี่ย นะพี่น้อง หลังจากที่ก่อแล้วเบิดนะครับเนาะ ก็สิปรับดินครับผมปรับระดับเพื่อว่าสิได้เทปูนเทซีแพ็คครับพี่น้อง นี่ครับ ก่อแล้วเบิดแล้วครับผมสร้างเพื่อกับปรับดิน ให้เสมอแล้วก็จะเทปูน เอาซีแพ็คมาเทพี่น้อง ครับ สร้างเพิ่นซอยกันปรับหน้าดินครับ ส่วนพลบาท2 บาทพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม ปรับให้สม่ำเสมอกันพี่น้องแล้วก็จะเอาปูนมาเทแบบนี้ เอาซี่แพ็คตัวพี่น้องเท ซี่แพ็คมาเท นะครับ แล้วรอชมนะพี่น้องเด้อ เราจะเอาบางงามซ้ำใด เดี๋ยวสนายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ทั้งผีเสมอดีทั้งผี มันได้ปรับลาย ครับ รถ ซี่แพ็คกำลังเทพี่น้องแล้วนะครับ หนาได้พี่น้องแบบหนาได้ บรรยากาศ คนหนึ่งเทคนหนึ่งปาดซอยกันพี่น้องแล้วก็แล้วครับผม ซี่แพ็คได้พี่น้องเนี่ยว่าต้องสมปูนยากครับผมซี่แพ็คเทไหลลื่นๆลงเลยครับ
ว่าอะไรเนี่ยที่เราผู้เฮ็ดที่เรายังไงก็ปล่อย เขาปล่อยปูนเลยว่า
บรรยากาศ
ลุงเรือลำ เดียวกันแล้วแล้วน้ำไหนกันแล้วพร้อมกันเลย
<laughs> ลองเรียนลองเรียนกันสิ
ครับผมเปล่าว่าได้หางานคุณเป็นงานอะไรเนี่ย
อันนี้ไปขับต่อพี่น้อง แต่ได้ยากกับต่อไปยากพี่น้อง
เฮ็ดเฝ้ากะบ่งาม
ต้องคอยเห็ดได้เนาะ
ครับ
นี่ครับผมบริเวณ มองเรียนของหนึ่งหิว เฮ็ดเมืองเดินเพิ่นเล่นแล้วก็ สิได้เฮ็ด บ้านไปเพิ่นนำพี่น้องเดี๋ยวสร้างหน่อยเอามาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เวลาเพิ่นไปมันจังบ่ออกข้างนอกนะพี่น้องมันจังมีหุ่ม นี่เพิ่นเอาเรียนเด็ดอยู่นี่ของเทพปูดอยู่นี่ครับผม ครับพี่น้องหลังจากที่ซีแพ็คเทเรียบร้อยพี่น้องนะ ครับเห็นไหมพี่น้องบ้านน้องหิว บ้านน้องหิวเลยครับพี่น้องมีบริเวณ นั่งเล่นพอนะครับผมต้นไม้ลมรื่นนะครับ นะครับ หลังจากที่ซีแพ็คเทแล้วฝนตกมาครับเมื่อคืนนะครับ อัปเดตบ้านน้องหิวให้เบิ่งนะครับ เบิ่งภายในพี่น้อง นี่ฝนลมพอเลยพี่น้องนะ นะครับ น้องหิวน้องหิว นะครับผมบริเวณ นะครับ บริเวณบ้านน้องหิวนะครับผม เรียบร้อยพี่น้องงามมาพี่น้องนะ ครับผม สักหน่อยก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงสวัสดีสักก่อนนะครับเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องว่าสักหน่อยเฮ็ดคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งครับผม สักหน่อยก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สักหน่อยเพื่อนด้วยนะครับเด้อกำลังใจใส่กันครับผม พบกันคลิปหน้าพี่น้องสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ